สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอดไนน์ Channel เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าว ฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ กันด้วยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้าบุหลันได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า พรุ่งนี้จะมีการเปิดตัวกาแฟที่ดงดอก งานเปิดตัวกาแฟที่จะกลายเป็นตัวบ่งชี้ ว่านาดงดอกจะไปรอดไหม ขึ้นอยู่กับใครถือด้ามงานเปิดตัว นะฮี หรือมอดอ กาแฟทีพีสกิน ที่หาแรกนะฮี ไม่กล้าพูดถึง เพราะไม่ได้ร่วมในการก่อตั้ง แต่จู่ๆ แตนกลับให้นะฮีเป็นคนจัดการป้ายเปิดตัว และเรียกคนมารำกึ่งบวงสรวงบักคำน้อย ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่แตกมาจากก้านสมองของมอดอ แต่ทำไมแตนถึงให้มือหนาของนะฮีมาจัดการ การไม่มาพบหน้ามอดอ แถมยังให้ลูกบอกว่า แม่ไม่อยู่ ส่งสัญญาณบางอย่าง ส่วนมอดอก็ไม่เบา ชิงชี้ข้อพิรุธนี้ ในคลิปส่งสัญญาณให้ FC รู้ว่าแตนกำลังงอน ถ้าพรุ่งนี้ด้ามอยู่ในมือของนะฮี เซียนยานจะทำนายว่า ดงดอกจะเหมือน 79 หมู่ 2 คือคารูคารังอยู่แบบนี้ แต่ถ้าด้ามอยู่ในมือมอดอ ดงดอกมีโอกาสสำเร็จ เสือกใช่ แต่สนุกที่จะทำนาย และคิดตามแต่ในมุมกลับกัน ถ้าทั้งหมดที่ถูกแสดงออกมา มันคือละครโรงใหญ่ เพราะมอดอมีศักยภาพมากพอที่จะรู้จักถอย จำงานมีตติ้งที่บ้านไร่ภูหลวงได้ไหม นะฮีจะจัดใหญ่ที่โรงแรม ฉลองวันเกิดให้เมีย แบบฟรีๆ ไปในตัว แต่พอหาคนเปย์ไม่ได้ มอดอสามารถหักมาจัดแบบถูกๆ บ้านๆ โดยจัดการแล้วตัวเองถอยห่าง ปล่อยนะฮีทำทีว่า ข้านี่แหละพ่องานตัวจริง พรุ่งนี้ใครจะถือด้าม หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า งานนี้มีดักตบ ไอ้อ้วนเอาหน้าแน่นอน กำกับทุกอย่าง ตอนเล่นยักษ์ต่ำยักษ์สูงพวยเจนไม่เคยเป็นเจ้า ในเมื่อโฉนดเป็นของเรา เราต้องเป็นเจ้าเมืองให้เลื่องลือ ป้ายานสองผัวเมียนั้นขอดูถูกนะ เพราะธุรกิจเขาที่ทำก็รุ่งลิงไม่ประสบผลสำเร็จ มาทำงานเมืองนอกพร้อมทำธุรกิจก็ไม่ประสบผลสำเร็จ แถมขี้เหนียวสุดๆมีเงินแต่ไม่ยอมออกว่าแต่เขาซื้ออะไรให้กับยูทูบเบอร์กินบ้างไหม คนอย่างจำเลยมีเหรอจะไม่มองออกส่วนไอ้สองทีประวัติก็ไม่ค่อยสดใส ตาติ้งหนุ่งแต่ยังดียังจกถุงบ้างถ้ามันจะรุ่งก่อนจะร่วงต้องหาคนที่เก่ง organizer จริงๆแต่ต้องวางอีโก้มันลงก่อน ให้มันหยุมหัวกันเลยอีสองคนนั้นไม่ควักเลี้ยงไข่ แต่ใส่ซองหนาปึก ให้กับจำเลยทุกเดือนพวยเป็นถูกใจสิ่งนี้ค่ะ สองผัวเมียนี่ล่ะจะพาจำเลยสองผัวเมียพังเชื่อเหอะดูตามพฤติกรรมมันนะ เปิดมาก็เงียบมีแต่พวกขี้ข้ายูทูบเบอร์ซื้อสนับสนุนกันเองตอนนี้ก็กอบแถมต้องช่วยซื้อผลิตภัณฑ์กันอีกกอบหนักกว่าเดิม เขาไม่ให้เกียรติไปขึ้นบ้านใหม่เลยเสียหน้าอย่างแรงเกิด เลยหักหน้าโมโดด้วยการเรียกหมูมารับหน้าที่แทนมั้งขบเหลี่ยมกันน่าดู ส่วนอีกโพสต์หนึ่งนะคะที่ป้าบูหลันได้มีการโพสต์ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยได้มีการโพสต์คลิปที่นายชัยพลมีการพูดถึงประเด็นของช่างตั้มกับพอลลี่ โดยนายชัยพลได้บอกว่า ก็ลุงกับป้าก็จะเน้นทำตรงองค์ปู่ปาริจิตต่อให้สำเร็จต่อเติมองค์ปู่ให้เรียบร้อย ก็เดี๋ยวอีกวันสองวันช่างตั้มก็จะมารวมด้วยช่วยกัน เราก็ถือว่าเป็นสายยานบารมีที่ทำร่วมกันทำมาตั้งแต่การขนย้ายองค์ปู่มาที่จำปาดงเหนือก็ได้ช่างตั้มพอลลีคอยประสานงานเกี่ยวกับรถเคนรถที่ขนองค์ปู่ต่างๆก็เป็นทีมงานของผู้ใหญ่ใจดีที่รู้จักกับพอลลี่และก็ช่างตั้มเราก็พบปะพูดคุยกันประสานงานช่วยเหลือซึ่งกันและกันจนเราทำภารกิจสำเร็จลุร่วงไปด้วยดี จากประเด็นนี้นั้นป้าบุหลันจึงได้โพสต์ข้อความที่ว่า ในที่สุดพวยก็ต้องก้มหัวให้กับช่างตั้มกับพอลลี่เพราะเขามีทั้งที่ดินสค1ที่ 79 หมู่ 2 ตั้งอยู่เป็นประกัน กับมีผู้ใหญ่ใจดีสายเปย์อยู่ในมือ ถ้าอยากให้ตัวใหญ่เสร็จก่อนวันเกิด ก็ต้องกราบตีนช่างตั้มอาการพวยอวยออกหน้าแบบนี้ ไม่เรียกว่าจูบปากค่ะเรียกกราบตีนเลยดีกว่า หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ช่างตั้มจบวิศวกรตั้งแต่เมื่อไหร่คะ รอดูหลังจากได้ทุกอย่างแล้วมันพร้อมแทงแน่นอน ดูสีหน้าอมทุกข์จัง ตีหน้าเศร้า แต่ตอนไลฟ์ว่าคนอื่นหน้าตาอีกแบบ บารมีพอง ออกมาไลฟ์ทำหน้าเศร้าประดิษฐ์คำพูดเนิบเนิบ FC ใจสั่นหมดน้ำตาคอตามแล้วแต่ตูจะอ้วก ไหนล่ะวิศวะที่เรียนจบวิศวะ ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ แกจะทำตาละห้อยทำเหี้ยอะไรวะ ทำเป็นพูดเนิบเนิบตาละห้อย โถโอนสิคะ FC รออะไร อยากเห็นหน้าผู้ใหญ่ใจดีจังเลยมีเงินแล้วเปจำเลยนี่มันช่างโง่จริงๆ หน้าดำคำเครียดเวลาใกล้เข้าทุกที ไอ้จำเลยทำไมหงอยจังไม่เฮาเป้งปากดีอีก ทำไมไม่ทำเสียงเหมือนตอนนั่งบนรถตู้ละไอ้พวยตอนนี้ทำเป็นเสียงอ่อนนุ่มนวลเมื่อก่อนเคยสงสารเดี๋ยวนี้เกลียดที่สุด พญานาคศรัทธาอะแต่ไอ้คนที่มันทำเป็นพูดเนิบๆเรียกแม่ยกทั้งหลายนี่ตุเกียรติ สะใจจริงๆเว้ยเงินสามารถทำให้คนอย่างไอ้พวยผู้จองหง หัวล้านไม่ยอมไข่แต่ต้องยอมสยบแทบเท้า กราบตีนสองผัวเมียที่เคยจะตีตัวออกไป เพราะกระดาษที่เรียกว่าเงินแท้ๆเลย เวลากราบก็อยากคอแข็งนักสิพวย แจ้งจับโจรขโมยพญานาคพร้อมเงิน800,000ของส่วนรวมทำเป็นเจ้าของคนเดียว ผู้ใหญ่ใจดีท่านคงไม่มีที่จะทำบุญอะนะขนาดคนอื่นเขามองบุญท่านก็ยังก้มลงต่ำก็ตามนั้นเดินตามคนฉลาดเขาจูงไปละกัน สร้างให้เป็นสาธารณประโยชน์ให้เป็นสมบัติของชาติ คดีใหญ่ไม่รอดแน่ๆถึงต้องรีบที่จะกอบโกย สร้างใหญ่แบบนี้ไม่มีวิศวกรหรอ เห็นมีแต่ช่าง